สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญลักษณ์ มั่นเกษมค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกแปดสามศูนย์หกศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่ห้า มาจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขาอาหารและโภชนาการค่ะ
ในวันที่หนึ่งนะคะ เราจะทิ้งกระป๋องในตะกร้าที่เขาแยกเอาไว้ขายนะ นี่ก็ นี่ก็คือการจัดการขยะวันที่สองของหนูนะคะสั่งของมาแล้วเหลือกล่องเราก็จะไปทิ้งในที่เขาเอาไว้ขายนะคะ นี่นะคะที่เขาเอาไว้ขายแล้วก็วางไว้นี่ก็คือการจัดการขยะวันที่สามของหนูนะคะ อันนี้คือขวดน้ำที่เรากินเหลือนะคะ แล้วก็จะเอาไปไว้ในที่ตะกร้าที่เขาเอาไว้ขายค่ะ นี่นะคะคือตะกร้าที่เขาไว้ขาย ก็คือวันที่สี่ของการจัดการขยะของหนูนะคะ อันนี้คือกระป๋องนมที่หนูใช้หมดแล้วนะคะ หนูก็จะเอามาใส่ในตะกร้าที่เขาไว้ขายเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ห้าของหนูนะคะ อันนี้คือกระป๋องนมที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในตะกร้าที่เขาแยกไว้นะคะ วันนี้นะคะก็คือวันที่หกของการทิ้งขยะนะคะ อันนี้คือถุงที่ใช้แล้วนะคะ เป็นขยะที่เราใช้แล้วเราก็จะเอามาทิ้งในขยะที่เขาแยกไว้นะคะ นี่ก็คือวันที่เจ็ดนะคะ ของการทิ้งขยะ อันนี้คือขนมที่เรากินแล้วเราก็จะใส่ถุงรวมไว้แล้วก็จะมาใส่ขยะค่ะ